เราได้รับการสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งทำให้เรา ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ไหลเวียนอยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ในการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเกิดจากการทำงาน หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการ ทำหน้าที่ ที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตน ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ที่ มีความละเอียด เพิ่มมากขึ้น พัฒนาปรับปรุง จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่สร้างความละเอียด ในวงจรของการ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ ปรับปรุงพัฒนาตนเองอยู่ตลอด ความเป็นอย่างอยู่ ที่ทำให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เหมาะสม ในการเป็นเส้นทางไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จาก การ อยู่ในสภาวะ ของทานศีล สมาธิ ที่ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาดูแล ตัวเอง ซึ่งกันและกัน ให้รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน เป็นอย่างดี พึ่งพาอาศัยตัวเองหล่อเลี้ยงตัวเอง อยู่ร่วมกัน เพื่ออยู่ในสภาวะ ของการรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด หาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดได้สมบูรณ์ เกิดการขยายขอบเขตพื้นที่ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุม ไปยังนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม อัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความ ก้าวหน้าของการ ขยายขอบเขตกว้างขวาง ไปยัง นิพพานธรรม ทั้งหมดเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง รับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต เป็นอย่างอยู่ที่มีมาก ที่เกิดจากการค้นพบ ธรรม กิเลส ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เพิ่มมากขึ้น ที่อยู่ในขั้นตอนของการ ถูกพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา เป็นปกติที่ นิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ดำรงอยู่ได้ อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ขนาดขอบเขต นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่กว้างขวาง มากยิ่งขึ้น เป็นความปลอดภัยไม่ประมาท ของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ เกิดความละเอียดของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เพิ่มมากขึ้น มีความละเอียดที่ค้นพบ ธรรมทั้งหมด ได้เพิ่มมากขึ้น พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เพิ่มมากขึ้น รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ได้มากขึ้น รับรู้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ ถูกพัฒนาเปลี่ยนเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สามารถดำรงอยู่ อย่างมีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขสงบร่มเย็น เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้สมบูรณ์แล้ว อยู่ตลอดเวลา รับรู้ได้ถึง การเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบที่เพิ่มมากขึ้น เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ได้ เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมด ในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด โดยอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ ถึงผังสำเร็จบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา โดยการรับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก